รุ่น GL 5211 Genius รองรับบานประตูที่มีขนาดความหนาบานตั้งแต่ 3 เซนติเมตรขึ้นไป ตอบโจทย์ทั้งงานเรโนเวทที่ยังคงใช้บานประตูเดิม และบานประตูใหม่ที่มีความหนาไม่ถึง 3.5 เซนติเมตร ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสเพื่อป้องกันสนิม สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ห้องพักติดชายทะเลก็สามารถติดตั้งได้นะคะ ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ขนาด 2A เพียง 4 ก้อน ใช้งานได้นานถึง 10 เดือน หรือการทาบบัตรปลดล็อกประตูถึง 4,000 ครั้ง สามารถติดตั้งได้กับทุกวัสดุของบานประตู ทั้งบานไม้ บานประกอบ บาน UPVC UHF หรือว่าบานเหล็กค่ะ
ทาง Great Lock มีการรับประกันหลังการขายทั้งโซลูชันยาวนานถึง 2 ปี พร้อมมีทีมฝ่ายบริการหลังการขายเพื่อดูแลคุณ ทางช่องทางฮอตไลน์และ Line Official รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าโครงการ ทางบริษัทได้มีกรุ๊ปไลน์เพื่อคอยประสานงานรับเรื่องตลอดการรับประกัน
และนี่ก็เป็นการอัปเดตรุ่น Hotel Lock ในปี 2025 นี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียด และสินค้าอื่นๆ เพิ่มเติมได้ทางฝ่ายขาย หรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ